ขวดแชมพูเปล่าใช้หมดแล้วห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะนำมาใส่น้ำยาล้างจานค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้หมดแล้วนะคะพี่อ้อมก็ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำการแกะสติกเกอร์ออกเลยนะคะ เพื่อป้องกันการสับสนเมื่อเวลาเราจะใช้งานค่ะ นี่นะคะ ซึ่งสติกเกอร์ตัวนี้ก็แกะออกง่ายมากเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดฝาขวดปั๊มตัวนี้ออกมาได้เลย นี่นะคะ ส่วนวิธีการเทค่ะ เราก็ทำการตัดตรงจุดที่เขาติ๊กไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ถุงก็จะมีจุดให้เราสำหรับตัดอยู่นะคะ เราก็ตัดตามเลย แล้วก็ทำการเทเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็เทลงไปให้หมดถุงเลยนะคะ ขวดเปล่ามีประโยชน์มากนะคะ คุณผู้ชมอย่านำไปทิ้งนะคะ สามารถนำมาใช้งานอะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยค่ะ นี่นะคะ หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ และเพื่อป้องกันไม่ให้เราสับสนนะคะ พี่อ้อมก็แนะนำให้เขียนไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมก็จะเขียนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นขวดน้ำยาล้างจานค่ะ นี่นะคะ และส่วนวิธีการใช้งานนะคะ เราก็กดออกมาแบบนี้เลย นี่นะคะ ปริมาณเราก็สามารถควบคุมได้เลยนะคะ ว่าจะไม่ออกเยอะจนเกินไปค่ะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะได้กับที่ใส่น้ำยาล้างจานแบบขวดปั๊มมาใช้แบบง่ายๆแล้วค่ะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรนะคะ หรือว่าต้องการให้พี่อ้อมประดิษฐ์อะไรขึ้นมาค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ